สวัสดีครับผม JMaxx นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้บั๊ก นะครับบั๊ก ปั๊มเกราะไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนปืนไม่ได้นะครับนี่ครับ กดปั๊มเกราะเนี่ยมันปั๊มไม่ได้มันบั๊กครับผมแล้วก็กดเปลี่ยนปืนกดใช้ ulti อะไรไม่ได้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยยาชุบชีวิตนะครับ แล้วก็ไปหารถสักคันหนึ่งนะครับผม ขึ้นรถขับรถไปนะครับ เพื่อไปชน เข้าไปครับผม ชนให้มันพัง ขับรถชนให้มันพัง ขับรถชนให้มันพังเลยนะครับ ถ้ายังไม่พังก็ขับชนไปเรื่อยๆ เห็นไหมเห็นสัญลักษณ์สีแดงขึ้นไหมว่าใกล้จะพังแล้ว ขับให้มันพัง ชนสิ่งกีดขวาง ทีนี้พอมันแดงทั้งคันแล้วเราก็กดลงรถครับ กดลงรถ ทีนี้รถก็จะระเบิดเราก็จะน็อกนะครับผมทีนี้เห็นหลอด เข็มฉีดยาไหมเราก็กดฉีดยาเข้าไป ที่ตัวของเราปั๊มขึ้นมา นี่ ลุกขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็จะสามารถปั๊มเกราะได้เห็นไหม ทุกอย่างกลับมาปกติแล้วนะครับ ปั๊มเกราะ เปลี่ยนปืนได้ปกติ เข้าสู่ภาวะปกติเรียบร้อยทีนี้ก็เล่นได้นะครับ ถ้าใครหรือว่าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยยิง รถ ก็ได้นะให้เราไปขึ้นรถแล้วก็ให้เพื่อนช่วยยิงรถเราให้รถระเบิดแล้วก็ให้เพื่อนปั๊มในกรณีที่ใครไม่มียา ก็ให้เพื่อนช่วยปั๊ม เราเวลาเราล้มก็ได้นะ มันมีตัวโดดนะตรงนั้น ยิงเข้าไปยิง ลงไป แตกไปดิโอ้โห ยิงทีร่างสลายกับปืน M13B เจอคนยิงเข้าไปนี่จะโดดใหม่จะโดดใหม่จะโดดใหม่ต้องเจอยิงซ้ำโอ้โห ต้องเจอท่าไม้ตายสักหน่อยสิ ปาดเข้าไปปาดคอเสียบหลังเรียบร้อยครับผม เป็นไงล่ะครับ ที่ถือนี่ก็เป็นปืน M13B นะครับ M13B ใน อะไรนะเขาเรียกอะไร bundle ใน bundle ของ Thunder bundle สายฟ้าของตัวละคร อะไร Thunder นี่แหละจำไม่ได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาบอก แค่วิธีแก้บั๊กเฉยๆ ไม่ได้เล่นให้ดูเต็ม เกม นะเนี่ยลองโชว์ปืนซะหน่อย ฝากเพื่อนๆติดตามทางช่อง JMaxx ด้วยก็แล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ